สวัสดีครับผมมาพี่น้องมากวันนี้ผมมียังครับ คือเก่าครับวันนี้ อี พี ต่อต่อไปนะครับ วันนี้พามา เฮ็ด ตัดชำแหละโค้งครับพี่น้องเนาะจักเขาว่าจังไงล่ะเนาะ ก็ถือว่าตัดโค้งมาชำแหละโค้งนะครับอ่า สิ่งที่เฮาสิตัดนะพี่น้อง กับมีนี่แหละ ให้ให้ body มันโล่งนะครับ body มันโล่ง body มันเบานะครับแต่ว่าก็บ่ได้ตัดออกหลายนะครับเพื่อว่าให้มันยึดโค้งนะครับว่าให้โค้งมันอ่อนแอนะพี่น้องเนาะ อ่ะ มีหยังเนี่ยที่จะเขาจะตัดนะมาเบิ่งกันพี่น้องพามาเบิ่งนะครับอันดับแรกเลยครับเนาะ สิเป็นตัวนี้นะพี่น้อง มันจะอยู่ ระหว่างนี้เนาะนี่ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ระหว่างประมาณนี้นะครับผมก็ได้ทำการตัดออกไปนะครับนี่ มีสี่จุดนะครับนี่สี่จุด หนึ่งสองสามสี่นะครับอ่าเราก็จะตัดออกไปเลยนะครับ คือ ในส่วนนี้นะครับเราเลยตัดออกไปแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็ส่วนใดอีกที่เราจะตัดนะพี่น้อง ก็สิเป็นส่วนนี้นะครับอ่า ส่วนนี้นะครับที่เราจะตัดออก แล้วก็มีชุดนี้นะครับ อันนี้เราก็จะตัดนะครับนี่ก็ตัดนะครับนี่ก็ตัดเกะกะบ่ได้ใส่นะพี่น้อง จังซี่ตัดออกไปเลยครับบ่ได้ใส่นะครับ เกะกะนะครับ อ่า สุดหลังก็สิประมาณนี้ครับผมมา เดี๋ยวไปเบิ่งตอนตัดกันครับพี่น้องว่า มาขออธิบายจังหน่อยนะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามีแว่นตานะครับ ป้องกันนะครับ เสียงเล็กกระเด็นใส่ตานะครับอุปกรณ์เข้ากับชีวิตตัวนี้นะครับผม มา จัดกันเลยพี่น้อง อันนี้ให้เราทำการตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าเห็นบ่ กล้องมาโฟกัสเลยอ่า นะครับอีกจุดหนึ่งห้อยตัดนะครับนี่พี่น้อง อ่าประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับอ่า นะครับ นี่นะห้อยที่เขาตัดนะพี่น้อง นะครับห้อยตัดไป นะครับ สิประมาณนี้ครับผมนะครับเราสีเลียพวกนี้เขาก็จังมาเจียนะครับ เจียแต่งนะครับให้มันเข้ารูปนะครับอ่า เจียแต่งให้มันเข้ารูปงามๆนะพี่น้องเนาะอ่า เดี๋ยวคันเจียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พามาเบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะไป นี่นะครับผมหลังจากที่เรา ตัดแล้วนะครับนะครับ ตัดแล้วก็ขัดปัดออกให้นะครับนะครับเจีย เก็บงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับตรงนี้เราก็หาอะไรมาโป๊ะหน่อย นะครับ ตัดเจียเรียบร้อยนะครับ นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับโป๊ตัดเจียนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ครับตัวนี้ก็จะเป็นหูยึดนะครับหูไอ้ดึงรถนะตั้งตั้งขาตั้งคู่สมัยก่อนเนาะ จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่คือชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนที่เราตัดไปนะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่ ห้านะครับ ห้าชิ้นนะครับที่เราตัดนะครับ โอเค ครับผม เอ่อขออนุญาตจบคลิปนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเอสายหลงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ